สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหรามานำเสนอกันอีกคันนึงแล้วนะคะ เป็นรถที่เป็นราคาโปรโมชั่นปรับลงมาถูกสุดๆแล้วนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ อี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันแปด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ ห้าพัน กว่าบาทค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครมองหารถสวยหรูหราราคาไม่แพง แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่ขับดี แอร์เย็นนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ อี เกียร์ออโต้ ปี สองพันแปด ค่ะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดได้เต็มเลยนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ ลายไม้รอบคัน Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ กล้องส่องถอยนะคะ หรูหรากว้างขวางนั่งสบาย แอร์เย็นมากๆเลยนะคะ คันนี้ พร้อมใช้งานเลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะ นั่งสบายเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหราขับดีน่าใช้นะ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ อะไหล่หาได้ทั่วประเทศนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ เรื่องการซ่อมค่ะ สภาพสวยค่ะ เครื่องเงียบค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะคันนี้ คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ สองวันทำการทราบผลค่ะ ประวัติดีหนึ่งวันก็ได้รถไปใช้แล้วนะคะ คันนี้เป็น Airbag คู่ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสิบหก วาล์วค่ะ เบนซินนะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติดที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ นะคะ พิมพ์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ พูดไวฟังไม่ทัน โทรสอบถามได้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ